สุมายามา
ลูกคอคงจะไม่ดี
เอาไงดีพี่ค่ะ
ไล่กลับไปบอกฉันไม่อยู่อย่าให้เข้ามาเป็นเด็ดขาด
ไล่กลับไปเลย
ไม่ชอบ
เดี๋ยวผมฉันจัดการเอง
ให้รู้เรื่องนะ
ได้พี่ค่ะ
ดีมาก
โอ้
จะนอน
องค์หญิงรจนาออกจะสวยๆทำไมไม่ชอบ
ก็ฉันไม่ชอบผู้หญิงไง
มันเป็นของมาพระองค์ท่านพระองค์
บอกไม่ชอบเลยวะ ไป
ทีนะ
นี่โมโหตลอดเวลาเลย
ไม่ชอบไม่ชอบเดี๋ยวผมฉันจัดการเองพี่ค่ะ ถวายพระโคมพี่องค์หญิง
พี่คะ พี่บองจ๊ะ
องค์หญิง
พี่บองจ๊ะ
องค์หญิงไปตากแดดที่ไหนมาพี่ค่ะ
ไปอาบแดดมา
อ๋อไปอาบแดดมา
ไปต่างประเทศมา
อ๋อพี่ค่ะ
พี่บองจ๊ะ
พี่ค่ะ
ทิเบตอะอยู่ปะ แต่พี่ทิเบตอะ อยู่ปะ
อยู่พี่ค่ะ
ก่อนเข้าไปอะอยากจะถามพี่บองอย่างหนึ่ง
ถามได้ยังองค์หญิง
เวลาเสด็จพี่อยู่อะคิดถึงหญิงบ้างปะ
อยากรู้เนี่ยหม่อมฉันจะเป็นทหารใกล้ชิดกับพระองค์ท่านหม่อมฉันรู้ดีว่าพระองค์ท่านทำอะไรบ้างหม่อมฉันบอกเลยนะเวลาพระองค์ท่านเนี่ยยามจะกินเนี่ยเห็นหน้าองค์หญิงเนี่ยลอยอยู่เต็มจานข้าวเลยพี่ค่ะ
บอกมาเลย โอ้โหแสดงว่าเราอร่อยเขาอยาก
คิดถึงใช่ไหมล่ะยามพระองค์ท่านจะนอนเนี่ยเชื่อไหมเห็นหน้าพระองค์หญิงเนี่ยลอยเต็มเพดานเลยพี่ค่ะ
คนมันสวยช่วยไม่ได้
ยามพระองค์ท่านปวดท้องหนักเข้าน้ำเชื่อไหมเห็นหน้าองค์หญิงเนี่ยลอยเต็มคอหาดเลยองค์หญิงเอ้ย
คนไม่ใช่พี่ พี่แบงค์ ไม่คุยด้วยแล้ว
เอาไง
เที่ยวอีกไหมคะ
เอาแล้วองค์หญิงไปที่นี่อย่างนี้เลยพี่ค่ะ
ผมท่านจัดการให้ไหมคะองค์หญิงไม่ต้องห่วง
ตามสบาย
นี่ไอ้บ๊องมึงฟังคำสั่งกูนะ
มึงเป็นเจ้าเหรอกูต้องฟังมึงเนี่ย
เฮ้ยกูใครกูนางข้าหลวงสีกัน
สีกันสีกันสีกันโตมาด้วยกัน
สั่งกู ไปบอกที่เบตราชาว่าส่งมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
เดี๋ยว
ว่า
มึงบ้าหรือเปล่ามายืนอะไรน่าเกลียดทำอะไรเนี่ย
บ้ามันเป็นเพลงของเขามึงต้องทำแบบนี้ด้วย
จริงแน่จริงแน่อะไรเนี่ย
อ้าว
มันน่าเกลียดบ้าไอ้นี่แกไม่มีหรอก
ไม่ได้มึงต้องทำเป็นเพลงของเขา
กูต้องทำด้วยเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวทำใหม่ดิ
ไปบอกที่เบตราชาว่าส่งมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ไป
ดีมากเดี๋ยววันนี้วันนี้จะเดินเพิ่มเดิน
ไปทำอื่นยังทำง่ายดิ มาทำแบบนี้ก็ทำแล้วก็จะถนัดด้วย โปรดก่อนนะที่เบศราชาสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ชักติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ไอ้บ้องไอ้บอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า ไอ้
เดี๋ยวพระองค์ท่าน
มึงจะหลับจะนอน
เดี๋ยวก่อนอะไรติ่งแน่หายไปไหนอ่ะ
นี่แน่อะไร
มันต้องมีติ่งแน่ด้วย
เอาน้อง
เพื่อเล่นเหรอ
อุ้มบุญครับรับรางวัลนะครับตอนนี้
ไม่ใช่เพื่อนเล่นแต่ว่ามันต้องมีติ่งแน่ด้วย
กูเป็นเจ้ามันน่าเกลียดกูไม่ทำ ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า ไปซะเลยเนี่ย ลมขึ้นอีกแล้ว
ออกมาไม่มีใครอยู่เลยพวกท่านเลย ช้าก่อนองค์สุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
องค์หญิงไม่ทำติ่งแน่เหรอพี่ค่ะ
น้องอุ้มบุญรับรางวัลทางฝั่งพิพาทเลยครับตรง
ต้องทำด้วยเหรอ
ต้องทำองค์หญิงต้องทำติ่งแน่ด้วย
ข้างพิพาท อุ้มรับรางวัลได้เลย
ต้องทำด้วย
องค์หญิงไปรับรางวัลก่อนไป
ไปแล้วนะ ได้ยังไหมได้ยังเลย ไปบอกพี่เบศราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ไปเลย
โปรดก่อนนะที่เบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้าติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้บอง
ติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ย
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้าไป จะหลับจะนอนเนี่ย
อะไรเห็นว่าเก้าของฉันเนี่ยติ๋งแน่คนเดียวพระองค์ท่านทำไมไม่ทำบ้างล่ะพี่ค่ะ
กูบอกว่ากูไม่ทำไง
มันต้องทำมันเป็นเพลงของเขาเราต้องทำตามเขามันเป็นเพลงของที่เขาต้องทำ
คุณครับสำหรับรางวัล
ต้องมีอารมณ์ร่วมในการแสดงด้วยต้องทำใช่ไหม ไม่เอา มันไม่ balance ไม่เสมอกัน กูทำแน่แต่มึงต้องให้สุมายาทำก่อน สุมายาทำก่อนแล้วทำตามเลย ไปบอก ทำได้แล้วทำตาม
ช้าก่อนองค์สุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ยอ่ะติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ย
เอาเลยหญิง
ติ๋งเนี่ยได้น้องหญิง
ติงแน่ด้วย
แน่ด้วย
จ้ะ
เอาเลย
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติงแน่ติงแน่ติงแน่ ติงแน่ติงแน่ติง
เลื้อยเป็นงูเลย
เหมือนองค์หญิงมาตามคลื่นนะ
ยอดเลยค่ะ
ไปอาบแดดมา
แล้วก็ได้แบบนี้
ใช่ จริงๆไม่อยากเล่นแม่ให้เล่น
ทำแล้วเหรอ
ให้แม่ให้เล่นแม่ให้
ทำแล้วพระยาพงษ์ท่าน
จริงอ่ะ
จริงพระยาค่ะ
แล้วทำไง
ต้องทำติ๋งแน่ด้วยพระองค์ท่าน
ทำไงอ่ะ
รางวัลมาอีกแล้วครับน้องบุญครับนี่
ทำดิ ต้องทำด้วยใช่ไหม
ต้องทำด้วยพระยาค่ะ
คุณนะครับ
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ พอใจมึงยัง
แสดงว่าใช้บ่อยไม่ผิว
ใครจะเหมือนมึงล่ะ ไม่สบาย
ช้าก่อนองค์สุมายาทิเบตราชากำลังชักว่าวเอ้ย
อะไร
กำลังเล่นว่าวอยู่ในห้อง
อ๋อเล่นว่าว
เข้าไปเลยองค์หญิง
เข้าไม่ได้เลยใช่ไหม ตัวเลยค่ะเด็กดี
สุมายา
ตกใจ
ลูกใครวะเนี่ย โอ้โห
สวยเลยสิ แต่งมานานตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ออก5 ทุ่มแป้งหมดกระปุกพอดี
สุมายา
เฮ้ยคะ
ใครให้เข้ามาในตำหนักพี่
พี่บอง
ไอ้บ้อง
ใช่
รอนี่ก่อน
โอเคเขารอเดี๋ยวเขาจะนอนรอนะ รีบมาแหละรีบมารีบมา
ลักษณะ
ไปสิไปรีบมารีบมา
นี้เป็นแน่เอาแน่ลิเกเนี่ย
งานเข้ากูแล้ว
บอกป้าจำเรียงเลยตัดชุดให้ลูกเลยป้าเอ้ย
แม่นั่งปิดหน้าแล้วเนี่ย เอ้ยบอกว่าไง
พี่ค่ะ
สั่งให้สุมายากลับไป แล้วเข้ามาได้ยังไง
ก็หม่อมฉันไล่ไปแล้วไล่ไปก็เลยเล่าเข้าห้องเลยพี่ค่ะ
ไล่เข้าห้อง
ใช่
จะโบกไปนู่นเลย ไม่ได้เรื่อง
ไม่ชอบจริง
มึงก็รู้กูเกลียดผู้หญิง
เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน
ใครจะเชื่อเชื่อเลยว่าพระองค์ท่านเนี่ยเก็บผู้หญิงกระหม่อมฉันไม่เชื่อคนนะ
สุมายา
เพคะ
มาคุยกับพี่หน่อย